จากสถานการณ์การประมงทะเลในน่านน้ำไทยที่นับวันจะประสบปัญหาอันเนื่องมาจากความเสื่อมโทรมของทรัพยากรสัตว์น้ำ เรือประมงไทยจำเป็นต้องออกทำการประมงไกลฝั่งมากและนานขึ้น อีกทั้งการประมงทะเลของไทยค่อนข้างซับซ้อน เนื่องจากใช้เครื่องมือหลายชนิด และเรือประมงมีขนาดแตกต่างกัน แยกได้เป็นการประมงพาณิชย์และการประมงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นการแยกตามชนิดของเครื่องมือประมง บริเวณทำการประมง และสภาพสังคมเศรษฐกิจ การที่การประมงทะเลค่อนข้างมีโครงสร้างที่ซับซ้อน และเกี่ยวโยงกับกลุ่มผลประโยชน์ที่แตกต่างกันเป็นจำนวนมาก จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดปัญหาต่างๆขึ้น
ถ้าสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาโดยการที่มีกฎหมายรองรับที่ชัดเจน หนึ่งที่ผมอยากจะให้ทางฝ่ายสภาทำเป็นรูปเป็นร่างของเกี่ยวกับประมงก็คือเรื่องน้ำมัน สอง เอ่อเรื่องประกันราคา ของ ปลาวัตถุดิบที่หามาได้สามคือเรื่องแรงงาน อยากจะให้มาดูสามเรื่องนี้เป็นหลัก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมประมงกรมทรัพยากร ต้องลงมาทำงานแบบบูรณาการร่วมกันกับสภาเกษตรกรแห่งชาติคือทำทีเดียวให้มันเสร็จ ทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาที่ชาวประมงสามารถจับต้องได้
การแก้ไขปัญหาของประมงไทยจะสำเร็จได้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน และตัวเกษตรกรเอง โดยมีสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นตัวกลางช่วยประสานความเข้าใจและแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุด